โยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม AgainDark นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำฟาร์มไอ้ด้านหลังผมเนี่ย มันโง่มากเลย มันดูธรรมดามากเลยแต่ก่อนอื่นหรือสิ่งใดอะไรยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นแรงใจให้กับช่อง AgainDark ด้วยนะครับ โอเคไม่มีอะไรครับ เริ่มสร้างกันเลยดีกว่าไม่ใช่เริ่มสร้างดิเราไปเตรียมของกันก่อน ซึ่ง ก่อนที่ไปเตรียม
So catch me if I fall.
มีอะไรนำเสนอท่านผู้ชมเอาติดไว้ มีอะไรนำเสนอ ก็คือตอนผมไปเล่น นอกรอบมา มันแบบสุดยอดมากเอ้ยไม่ใช่ทำอะไรเนี่ยเออ ตอนผมไปเล่นข้างนอกมา ผมไปเจอเอ้ยไม่ทางนี้ดิ ผมไปเจอนี่มา แค่มือเราอะ นอนก็นอนนอนก่อนก็ได้นอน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  เดินข้ามภูเขามาก็ได้อยู่แต่มันไกลนี่ผมเจอไบโอมนี้นี่ แล้วมันมีประเด็นมันมีหมู่บ้านด้วยผมนี่แบบโอ้ ก็ดีใจ เดินมาถึงแล้วท่านผู้ชม ไปสำรวจนอกรอบมาผมไปเจอมาแบบโอ้ยังสวยเลย ไบโอม มันเรียกไบโอมอะไรอ่ะ เนี่ยไบโอมเนี่ยเขาเรียกไบโอมอะไรใครรู้ว่าช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับเนี่ยเขาเรียกไบโอมอะไรสวยมากเลย เจอมา เจอนี่ไบโอมนี้ นี่ อันนี้มันแค่ส่วนหนึ่งนะ นี่ ดูดิ โคตรสวย ดูดิโคตรสวยดู สวยมาก ยังสวยอ่ะ อ๋อ powder snow เฮ้ย powder snow เต็มเลยตรงนี้ นี่ดูดิท่านผู้ชมดูดิโคตรสวยเลยอ่ะเนี่ย เต็มไปด้วย ดอกไม้เขาเรียกอะไรไม่รู้อะแล้วก็มีหมู่บ้าน สำรวจมาตอนเล่นคนเดียวนี่แหละเดินมาหลงมาสร้าง ผมหาไอเดียสร้างฟาร์มอยู่ ยังเจอเต็มเลยวิลเลจเจอเยอะ โอเค งั้น ถ้าเราจะสร้างฟาร์มเดี๋ยวผมขออนุญาต ทิ้ง ของก่อนแล้วกันเยอะมากเลยในตัวเนี่ยไม่รู้จะตีสัตว์มาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน ทำไมเราไม่เคลียร์ของก่อนว่าก่อนที่จะมาแม่งเอ้ย เอ๊ะ ตัดกันเลยดีกว่า เนี่ยได้ต้นไม้ใหม่ด้วยดูดิ โคตรสวยอ่ะ เฮ้ยขอถ่ายรูปถ่ายรูป โอ้โหไบโอมนี้ยังสวยเลยอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ทำไมมันดูแปลกๆเดี๋ยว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  เออ ต้นไม้สวยเลยท่านผู้ชม สวยมาก สวยมากสวยมาก เอ๊ะ เริ่มตัดต้นไม้กันเลยดีกว่า ผมจะ renovate เอ้ยไม่ใช่รี renovate อะไรวะ ผมจะ renovate ฟาร์ม ใหม่มันมันเป็นฟาร์มอันเก่าแหละแต่ผมจะทำใหม่ทั้งหมดเลย เดี๋ยว sapling ผมว่าต้องเตรียมปลูกคืนนั่นแหละเดี๋ยวรอ ตกแล้วกันหรือมันมี อ๋อกำลังตกกำลังตก อยากสร้างแบบฟาร์มธีมนี้มากเลยเนี่ย สีชมพู สีสวยดีนะ ใครชอบบ้างเนี่ยโอ้โห ผมผมไม่ค่อยชอบสีชมพูอะไรผมยังโอเคเลย ผมไม่ค่อยผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสีสว่างอะไรขนาดนั้น อ้อเผลอไปกดคลิกขวา แม่งแปรรูปไม้มาให้เลย อุ้ย sapling มันดอกไหมเอ้ยนี่ไง sapling อู้ สวยเหมือนกันนี่นา sapling ก็โอเคเนี่ย สวยเหมือนกันนี่นา sapling ต้องปลูกคืนอยู่ละโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จากนี้ผมคิดว่าอาจจะต้องถ่าย replay นะเดี๋ยวผมจะลองใช้ mod replay ถ้าใครชอบหรืออะไรยังไงก็ คอมเมนต์มาบอกได้คุยกันมาคุยกันเรามาคุยกัน เรามาคุยกันสนุกสนาน ดูดีโคตรสวยเลยอ่ะ สวยมากเลยเนี่ย ก็ตัดไม่ถึงอ้อเออ เยี่ยม เออ ตัดถึงละ ดูดิต้นไม้มันสวยมากเลย ผมชอบมากเลย สีมันดูแบบโอเคนะ เออ คอนทราสต์กันดี โอ้โคตรชอบเลย ผมว่าผมขอดูของแล้วกันว่าผมต้องใช้อะไรบ้างพอดีแมวตรงนี้ก็เกิดเยอะเหมือนกันบ้านก็เกิดเต็มเลย โอเค งั้นผมมาตัดต้นไม้ต่อ เก็บ sapling ไว้ไหม เก็บ sapling แล้วก็ไว้ไปปลูก ไปปลูกแถวบ้าน ตกแต่ง เออโหความคิดดีความคิดดี เอ๊ะนี่เก็บ sapling มาละ สามอัน เอ๊ะประมาณนี้ เอ๊ะเราไปต่อ งั้นผม เดินทางกลับ จะตัดเหมือนเดิม ตัดไปตัดมาหน่อยนะ part นี้ ผมก็ขอเตรียมของก่อน ผมก็ผมไม่ได้ว่าเตรียมของแม่งเอ้ยลืมเตรียมของอีกที เตรียมของเสร็จเรียบร้อย ฮ่าฮ่า ตอนนี้ผมก็มาจุดไปแล้ว โอ้โหใหญ่มาก โอ้ my god โคตรใหญ่เลย งั้น ไม่เพื่อไม่ให้การไม่เสียเวลา ไปรับชม <laughs> ไปรับไปรับชมที่สิ่งที่น่าสนใจกันดีกว่า ผมจะไปทำแลบนะ ทุกคน Ready go จบไปแล้วสำหรับการสร้างฟาร์มฉบับใหม่ <laughs> เป็นไงบ้าง ใครชอบหรือไม่ชอบไงก็ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ เหนื่อยมาก ยังเหนื่อยเลย อาจจะไม่ทำเป็นรีเพย์อาจจะทำเป็น timelapse อย่างเดียวนะครับ ก็ ถ้าใครชอบก็ยังอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็อาจจะน่าเบื่อน่าเบื่อหน่อยนะ เล่นคนเดียวไม่รู้จะพูดอะไรดีเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์